นั่งเฝ้าหนมครับ จะไปไหนจะไปไหน มานี่มานี่เลย เออ นั่ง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 เออ รีวิวหน่อย อ่ะโยอย่าดื้อนะ อย่าดื้อนะ อย่าดื้ออยู่เฉยอยู่เฉย เออ นั่งอยู่นั่นแหละ นั่งอยู่นั่นแหละ มองกล้อง มองกล้อง <laughs> มองกล้อง มองกล้อง อ่า จะเออยู่เฉย อย่าดูนะ อย่าดูนะ อย่าดุอย่าดุ เออเออเออ ชื่อหนมครับ ชื่อหนมครับ หนมอย่าดื้ออย่าซนนะ <laughs> หนมอย่าดื้ออย่าซนนะ
อะไรของมา
นั่งเฝ้าเถ้าแก่เขาขายรถ
นะ
เถ้าแก่คุยกับลูกค้า
นะกัดไปเนี่ย
ไม่กัดเห่าอย่างเดียวเห่าอย่างเดียว
แก่แล้วนะฮะ แก่แล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
ฮะ
ใช่ครับ
จับหน่อยได้ไหมจับหน่อยได้ไหม
<laughs>
ตาถลนเลย
ใช่ครับ
สวยนะเนี่ยนะ